สวัสดีครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับนะ วันนี้น้องก็ไปคัดวัตถุมงคลนะครับ รุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับ วันนี้ก็มาเป็นเหรียญนะครับวาระเก้ารอบของหลวงปู่อิ่มนะครับนะฮะวันนี้ก็จัดมาให้พี่ๆนะครับยี่สิบกว่ารายการนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะครับพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่นะวันนี้ก็มีมาที่สวยหลายๆรายการนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกรับชมไปพร้อมกันพี่ชายกับราคาพิเศษใครถูกใจองค์ไหนใครโดนใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้ครับนะฮะรายการแรกครับขอนำเสนอเป็นรายการนี้พี่ชายรายการนี้เป็นเพ้นหน้าหลังเลยพี่ชายนี่ฮะเพ้นหน้าหลังเลยครับราคาเดิมเลข code number เลขสองศูนย์รายการนี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานไว้ให้ลูกไว้ให้หลานไว้ให้ภรรยาได้ครับนี่รับรองว่าถูกใจแน่กับพุทธศิลป์สมัยใหม่พี่ด้านหลังเป็นเพ้นองค์เจดีย์นะครับเลข code number หมายเลขสองศูนย์ฮะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสี่ร้อยบาทเอาไปบูชาได้เลยพี่ชายสวยๆครับรายการที่หนึ่งฮะ ต่อมารายการที่สองรายการที่สองเป็นเพ้นเสมือนจริงเหมือนกันพี่ชายด้านหลังนะฮะจะเป็นอ่าน่าจะเป็นศาลานะครับหรืออุโบสถวัดหรือเปล่าพี่นะเลข code number หมายเลขสามหนึ่งฮะรายการนี้ก็มีสาริกาคู่นะครับกับรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะฮะชื่อรุ่นก็มีดีมีชัยไปกว่าครึ่งฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับนะฮะ ส่วนใครอยากจับคู่เนี่ยฮะใครจับอยากจับคู่เพ้นนะครับผมให้คู่ละเจ็ดร้อยนะผมลดให้ร้อยหนึ่งพิเศษให้เลยนะครับเหลือองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะครับต่อมารายการที่สามครับรายการนี้ก็สวยครับเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนฤดูใบไม้ผลินะฮะเลข code number เลขสองสามครับรายการที่สวยนะฝากลูกฝากหลานฝากเป็นของขวัญนะฮะนี่ผมบอกเลยว่ายังไงเขาก็ชอบยังไงเขาก็ถูกใจครับกับพุทธศิลป์สมัยใหม่พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่ชายรายการที่สามฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้สวยๆเลยพี่ชายเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ครับรายการนี้มาเป็นเพ้นจัดเต็มเต็มระบบฮะรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทจัดให้พี่นะครับรายการนี้เลข code number ยี่สิบสี่นะครับนะนี่ฮะรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับโอ้โหเลข code number หมายเลขยี่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อแบบล็อกเก็ตนะครับนะเป็นฉากล็อกเก็ตนะฮะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานและพี่เลข code number ยี่สิบห้ารายการนี้ใครรับแจ้งได้พี่ชายขอสองร้อยแปดสิบบาทผมจัดให้สองร้อยแปดสิบบาทผมจัดให้ครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับต่อมารายการนี้ครับรายการที่หกครับพี่ชายรายการที่หกรายการนี้ก็สวยครับนะผมขออนุญาตดูเนื้อก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรฮะนะฮะเนื้อดูไงเอ่ยรุ่นนี้ นะตั้งแต่ต้องเปิดวัดใจพี่ใบหายนะครับรายการนี้รายการที่หกนะครับนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะมีฝังเพชรเต็มสูบฝังขอบนะเลขคนเบอร์สิบสามด้านหลังนะฮะนี่ฮะมีด้านหลังมีสาริกาด้วยนะลงยาด้วยผมวัดใจเลยองค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบเลยวัดใจวัดใจไปเลยพี่ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะรายการนี้จะเป็นรายการที่ เจ็ดครับโอ้โห รายการนี้สวยจัดครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินฝังพลอยหน้ากากนะฮะไม่มีหน้ากากนะพี่นะนี่นะครับ โอ้โหอ๋อหน้ากากข้างหลังหน้ากากข้างหลังเป็นหน้ากากทองระฆังลงยาสาริกาฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะโอ้โหรายการนี้พี่สวยงามจริงๆครับรายการที่เจ็ดครับรายการนี้นะ ฝังพลอยเต็มสูบนะเอาไปพี่ชายนะครับเท่ากันสองร้อยห้าสิบบาทหวานๆฮะนี่นะครับสวยๆต่อมาครับพี่ชายรายการที่ไปฮะรายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับตัดชิดเลี่ยมน้ำมันโบราณนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดรายการที่แปดพี่นะครับใครถูกใจใครปิดได้ปิดมาพี่องค์นี้ผมขอสองร้อย หกสิบปิดมาพี่นะใครไวใครได้นะครับนะเอาไปพี่ชายสองร้อยหกสิบบาทนะครับต่อมาครับมาเป็นนวะกันบ้างรายการนี้เป็นนวะนี่ครับเมื่อกี้นะครับเป็นมหาชนวนหรือเปล่าเลขคนเบอร์องค์นี้นวะเลขหกนะขอสามร้อยนวะองค์นี้ผมขอสามร้อยบาทแค่ค่ากรอบก็ไม่ได้แล้วพี่เชื่อผมแค่ค่ากรอบก็เกินแล้วนี่ครับนะต่อมาครับพี่ชายมากันต่อเนื่องเลยครับกับรายการนี้ทองแดงโบราณทองแดงโบราณเลขเอ้ยนวะนี่ครับนวะเลขแปดนอนะครับตอกนอ นวะเลขแปดครับเอาไปสามร้อยเหมือนกันนวะเลขแปดก็เอาไปสามร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สิบครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะโอ้โหสิบเอ็ดมากันต่อเนื่องรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดโบราณนะครับเป็นเนื้อทองแดงเลขคนเบอร์ยี่สิบสามครับสองร้อยห้าสิบบาทพี่แช่น้ำมันว่านด้วยนะแช่น้ำมันว่านด้วยนะสองร้อยห้าสิบบาทพี่ใครไวใครได้ครับนะฮะเอาไปพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดครับต่อมาครับรายการที่สิบสองครับโอ้โหพี่จ๋ารายการที่สิบสองยังโหดนะฮะรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าฝังพลอยนี่ครับเต็มสูบแบบนี้เลยพี่เนื้ออัปปาก้าฝังพลอยนะเอาราคาไปพี่เอาเอาคามันหวานไปบูชากันด้านหลังหน้ากากทองระฆังลงยาชุบทองหรือเปล่าพี่เลขคนที่สิบสามเอาไปพี่องค์นี้สองร้อยแปดสิบใครไวใครได้ครับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมาสิบสามครับมาลุยกันต่อกับเนื้อทองแดงโบราณเลขค้นเบอร์ยี่สิบเก้าฝังพลอยเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทรายการนี้เพียวๆเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสามฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับถูกใจงานถูกใจพี่ๆนะสายคลาสสิกครับมาเป็นเนื้อนี้เลยเนื้อทองแดงโบราณฝังพลอยนะครับโอ้โหฝังพลอยฝังเพชรนะ สวยงามพี่งานคลาสสิกเผานะฮะ นี่ฮะดูเหรียญออกนะ สวยมากนะครับเลขโค้ดยี่สิบสามนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ ไปกันต่อครับกับรายการที่สิบห้าครับรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองฮะรายการนี้เนื้อปากก้านะครับโอ้โหเต็มสูบนะครับเต็มสูบพี่ชายแบบนี้ฮะถูกใจแน่นอนนะครับ รายการนี้คนเบอร์หมายเลขสองด้วยครับเลขรองแม่ทัพครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยแปดสิบบาทครับสำหรับเนื้ออัลปาก้านะครับต่อมาเป็นเนื้อทองแดงกันบ้างนี่ฮะโอ้โหเนื้อทองแดงก็แพงได้เนื้อทองแดงก็แพงได้พี่เล็กคนเบอร์หมายเลขยี่สิบสี่ครับนี่ฮะ ทองแดงก็แพงได้ครับต้องเนื้อนี้เลยรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเอาไปเลยพี่ชายครับรายการนี้รายการที่สิบหกฮะโอ้โห ต่อมาครับเป็นชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดมาเป็นฉากล็อกเก็ตครับนี่ฮะเลข code number หมายเลขสามศูนย์นะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับแบ่งปันพี่ๆสองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทพี่ชายนะครับมวลสารแน่นๆนะครับรายการนี้นะฮะถูกใจพี่ๆแน่นอนครับเหมือนเดิมฮะรายการที่สิบเจ็ดครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนี่ครับขอนำเสนอเป็นรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดขอนำเสนอเป็นองค์นี้พี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อนวะลงยาไล่สีเขียวเหลืองหน้ากากเงินแท้ขอบลงยาขาวหลังลงยาขาวลงยาสาริการายการนี้นวะเลข code number หมายเลขหกวันเกิดหลวงปู่รายการนี้นวะองค์นี้ผมขอสวยๆเลยผมขอสามร้อยห้าสิบบาทราคาแบ่งปันเลยจากปกติสี่ร้อยห้าสิบผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับนะ อี พี นี้นะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับโอ้โหรายการที่สิบเก้ามาเป็นล็อกเก็ตอีกฮะรายการนี้ล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มนะฮะรายการนี้อุดมวลสารฝังตะกรุดเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลข code number หมายเลขสิบฮะรายการนี้นะครับบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันแน่นอนนะครับรายการนี้รายการที่สิบเก้า สองร้อยแปดสิบบาทครับสองร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบยังอยู่ที่องค์นี้ฮะรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเอ็ดครับนะขอแบ่งปันให้พี่ๆขอแบ่งปันให้พี่ๆที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการนี้งามๆเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลข code number หมายเลขสี่ครับเลข code number หมายเลขสี่ครับรายการนี้จัดไปพี่ชายสี่ร้อยบาทจับคู่เจ็ดร้อยนะพี่ชายบอกแล้วจัดให้ในราคาพิเศษครับสำหรับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเป็นรายการที่ยี่สิบสองนี่ครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองมาเป็นงานลงยากันบ้างรายการยี่สิบสองมาเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับเลข code number สิบห้าลงยาหน้าหลังพิเศษครับรายการนี้ครับสวยๆเลยพี่ชายนะขอสองร้อยยี่สิบบาทพอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะองค์ไหนสองร้อยยี่สิบบาทจับคู่ได้จับคู่ไปเลยพี่ผมให้คู่ละสี่ร้อยนะครับให้คู่ละสี่ร้อยนี่เอาไป รายการนี้ก็รายเงินเอาไปพี่ชายแบ่งให้นะครับเลข code number สิบนะเอาไปสองยี่ ผมแบ่งให้เฉพาะ อี พี นี้นะหมดแล้วนะมีองค์เดียวนะพี่นะ คู่ละสี่ร้อยไปพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้านี่ครับซาตินลงยาลายเสือส้มนะครับนะขอบแดงนะครับเนื้ออัลปาก้าหลังลงยาเขียวเลขคนเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยเอาไปสองห้า สองห้าจับคู่สองยี่ได้แล้วกันเฉพาะอ่าเฉพาะเนื้อเนื้อลงยานะเอาไปจับคู่คู่สี่ร้อยได้เลยพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเนื้อทองแดงกันบ้างลงยาพี่นะเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการนี้รายการยี่สิบห้าเลขคนเบอร์หมายเลขห้าครับต่อมาครับรายการยี่สิบหกรายการสุดท้ายมาเป็นการไหลเงินเหมือนกันรายการนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทเลขค้นเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับจับคู่สี่ร้อยได้จับคู่สี่ร้อยให้นะครับผมอนุโลมให้พี่เพราะหมดแล้วนะครับมียี่สิบหกรายการนะครับสำหรับวันนี้นะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะพี่นะสำหรับ อี พี วันนี้ครับก็จัดมาให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีอีกเดี๋ยวผมจะคัดมาให้ในเป็น อี พี สองแล้วกันนะครับว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างรายการอะไรบ้างนะครับชอบถูกใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะพี่นะตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ